สวัสดีค่ะวันนี้ลุงชายมอบหมายให้น้องแนนซี่มาพบสมาชิกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อีกเช่นเคยขอให้ทุกท่านรับฟังรับชมอย่างมีวิจารณญาณมิได้มุ่งหมายเพื่อทำธุรกิจใดๆขอขอบคุณเจ้าของบทความเรื่องเล่าเรื่องราวรวมถึงผู้ทรงความรู้ทั้งหลายที่ได้คิดค้นบันทึกเรื่องราวต่างๆการนำเสนอหากเนื้อหาไม่ตรงกับความเห็นของท่าน ก็ขออภัยด้วยบางคลิปบางตอนอาจมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็รับฟังรับชมกันด้วยวิภัชวาทีซึ่งแปลความหมายว่ามองความจริงอย่างวิเคราะห์ ค่ะ เรื่องสั้นฟังเพลินที่จะนำเสนอในคลิปนี้เป็นเรื่องราวจินตนาการให้ชื่อว่านักล่าประจำเขื่อนกระเสียวขอเชิญติดตามเลยนะคะเสียงเครื่องยนต์เรือหางยาวคู่ชีพกระหึ่มเบาๆยามอรุณรุ่งจับขอบฟ้าสีทอง ของเขื่อนกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ในยามเช้าตรู่แผ่ผืนน้ำกว้างใหญ่จนสุดสายตาอากาศเย็นชื้นปนกลิ่นดินและกลิ่นน้ำค้างเป็นฉากชีวิตที่เทเวศหนุ่มใหญ่จากบ้านไร่อุทัยธานีคุ้นเคยมาตั้งแต่หนุ่มรุ่นรุ่นเทเวศไม่ใช่ชาวประมงทั่วไป หากแต่เป็นที่รู้จักกันในนามพรานปลาหรือนักล่าปลาประจำเขื่อนกระเสียวเขาเดินด้นขับขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆคู่ชีพเดินทางมาเกือบห้าสิบกิโลเมตรเพื่ออาชีพการหาปลาสมญานามที่เขาได้รับไม่ใช่เพราะเขาใช้แหเบ็ดที่ใหญ่กว่าใคร แต่เป็นเพราะพรสวรรค์ประหลาดที่เขามีเทเวศสามารถฟังเสียงของปลาได้ไม่ใช่เสียงที่ดังชัดเจน แต่เป็นคลื่นใต้น้ำที่ละเอียดอ่อน เสียงสะท้อนของคลื่นที่สะบัดเสียงปลาที่กำลังไล่เหยื่อ หรือแม้แต่เสียงการเคลื่อนไหวของฝูงปลาที่พัดพาตะกอนใต้น้ำเขาจะรับรู้มันผ่านใยประสาท ที่ดูเหมือนจะเชื่อมต่อกับผืนน้ำโดยตรงหลังจากเขาเดินทางถึงเขื่อนกระเสียวเขาจะนำมอเตอร์ไซค์คู่ชีพ ไปฝากไว้บ้านเพื่อนและเดินลัดเลาะบริเวณริมเขื่อนไปยังป่าละเมาะที่เขาชุกซ่อนเรือไว้วันนี้เป้าหมายของเทเวศ หนุ่มใหญ่จากบ้านไร่คือปลาขาวตัวใหญ่ที่บรรดานักล่าเล่าลือกันว่าซ่อนตัวอยู่ในนาหินใต้น้ำใกล้กับตะไม้เก่าแก่ที่จมอยู่กลางเขื่อนปลาขาวตัวนี้ฉลาดและว่องไวจนนักล่าหลายคนท้อใจเทเวศหยุดเรือกลางน้ำเขาวางพายพร้อมกับนิ่งสงบจนความเงียบเข้าปกคลุม เหลือเพียงเสียงน้ำกระทบข้างเรือเบาๆเขาหลับตาลง หายใจเข้าลึกๆและปล่อยใจให้จมดิ่งลงสู่ความเย็นของผืนน้ำ แววเสียงกระเพื่อมแผ่วเบา ของฝูงปลากระสูบที่กำลังตื่นนอนอยู่ไม่ไกลซ่าเสียงปลาเล็กๆที่กำลังต่อสาหร่ายตึบๆหัวใจของเทเวศเต้นช้าลงตามจังหวะของสายน้ำแล้วเขาก็ได้ยินมันเสียงที่หนักแน่นเชื่องช้าและเต็มไปด้วยพลังอำนาจมันไม่ใช่เสียงที่เคลื่อนไหวอย่างเร่งรีบ แต่มันอยู่ลึก ลึกกว่าที่ปลาตัวอื่นจะอยู่ มันสะท้อนกลับมาจากโพรงหินขนาดใหญ่ใต้น้ำเทเวศลืมตาขึ้น สายตาของเขาเปลี่ยนเป็นเฉียบคมเขาวางเบ็ดสายใหญ่พร้อมเหยื่อปลาซิวตัวอ้วน ที่เกี่ยวไว้ด้วยความระมัดระวัง แล้วหย่อนมันลงไปตรงตำแหน่งที่เสียงนั้นบอกรอคืออาวุธที่สอง ของพรานปลาอย่างเขาการรอคอยที่รู้ผลย่อมไม่ทรมานผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงที่ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเทเวศยังคงนิ่งราวกับรูปปั้นนักล่าคนอื่นที่แล่นเรือผ่านมา ต่างก็ส่ายหน้าและจากไปพวกเขาคิดว่าเทเวศคงกำลังหลงน้ำเหมือนที่เคยเป็นมา แต่แล้วมือของเทเวศก็รู้สึกถึงแรงกระตุก ที่หนักแน่นและเชื่องช้าที่สุดเท่าที่เขาเคยสัมผัสแกรกคันเบ็ดงอโค้งจนเกือบแตะผิวน้ำมาแล้วมาแล้วเทเวศพึมพำการต่อสู้เริ่มขึ้นอย่างดูเดือดปลาขาวตัวนี้ทรงพลังอย่างที่คาดไว้ มันลากเรือของเทเวศไปตามแรงดึง ดำดิ่งและพยายามตัดสายกับแนวหินใต้น้ำเขาต่อสู้มันด้วยสัญชาตญาณเขาไม่ได้ดึงด้วยแรงทั้งหมด แต่ใช้จังหวะในการผ่อนและดึงตามการเต้นของคลื่นใต้น้ำที่เขารับรู้ เทเวศใช้เสียงของการเคลื่อนไหวของปลาเป็นข้อมูลดึงขึ้นเมื่อปลาหมดแรงผ่อนเมื่อปลางอแงพุ่งลงลึกผ่านไปนานนับชั่วโมงจนแสงแดดเริ่มเจิดจ้าเหนือเขื่อน ในที่สุดแรงดึงก็เริ่มอ่อนลงและผืนน้ำก็แตกเป็นฟองอากาศขนาดใหญ่ เมื่อปลาขาวตัวนั้นยอมเผยตัว มันคือปลาขาวยักษ์ลำตัวสีเงินวาวหนักเกือบห้าสิบกิโลกรัมเป็นราชาแห่งเขื่อนกระเสียว ที่แท้จริงเทเวศใช้ตะขอเกี่ยวปลาด้วยความระมัดระวังเขาไม่ได้รู้สึกยินดีอย่างบ้าคลั่ง แต่รู้สึกถึงความเข้าใจและการจบสิ้นของการล่าที่สมบูรณ์แบบเขาขอบคุณน้ำขอบคุณปลาและขอบคุณพรสวรรค์ที่ธรรมชาติมอบให้เขานั่งลงบนเรือที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อและความพึงพอใจมองไปยังผืนน้ำสีมรกต ของเขื่อนกระเสียวที่เงียบสงบอีกครั้ง ทุกคนอาจจะเห็นเทเวศ เป็นเพียงนักล่าปลาบ้านๆแต่สำหรับเขื่อนกระเสียวเทเวศคือส่วนหนึ่งของมันเป็นผู้ที่ฟังเสียงลึกลับของบาดาลและเป็นพรานปลาที่ควบคุมความเงียบงัน ให้กลายเป็นบทเพลงแห่งการล่าเทเวศรู้ดีว่าในเขื่อนกระเสียวที่กว้างใหญ่นี้ ยังมีอีกหลายเสียงที่รอให้เขาไปฟัง และพร้อมที่จะล่าในครั้งต่อไป เรื่องสั้นฟังเพลินตามจินตนาการ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปน้องแนนซี่และลุงชายขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกท่านสวัสดีค่ะ